เลยจาก เจ็ดแสนแปด
คุณลูกค้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลย
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าคุณลูกค้าเบาะหนังสีแดงด้วยซันรูฟก็มีด้วยกับ BMW คุณลูกค้าค่ะราคานี้ซื้อได้แล้วแน่นอนค่ะ
ไม่มีไม่รับเหรอคะ
โปรโมชั่นคันนี้ประมูลได้รับ gift card โลตัสมูลค่าสามร้อยบาทให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งด้วย
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเถอะนะ
มีรับเปิดได้เลยนะ
ว่าไงคะสามศูนย์สามสองอีกนิดนึงคุณลูกค้าขออีกหมื่นหนึ่งได้ไหม
อีกนิดอีกหน่อย
ได้สุดท้ายที่เจ็ดแสนสามหมื่นบาทค่ะ
มีไหมคะ
ไม่ต่ำกว่านี้แล้ว ได้ราคาสุดท้ายที่เจ็ดแสนสามหมื่นบาทบอกราคาขายให้แล้วคุณลูกค้าขาไม่ต่ำกว่านี้แล้ว
มีไหมคะ
เกรด ซี สอง ด้วยค่าขนย้ายแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทว่าไงคะสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
คุณลูกค้าเสียดายแทนนะ
เสียดายแทนเสียดายแย่เลยไม่อยากปล่อยผ่านเลยคันนี้ซื้อได้แล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้ซื้อได้แน่นอนแล้วค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาท
มีไหมคะ
ขอบคุณค่ะเปิดราคาไปแล้วไปต่อ bid ต่อราคาซื้อได้เปิดราคาได้สู้ต่อ bid ราคาได้ราคานี้ขายให้แล้วค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทลูกค้าไลน์ไปต่อวิ่งต่อได้มากกว่านี้ฉันได้ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทลำดับที่สามสิบเจ็ดค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทเจ็ดแสนสามหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
เจ็ดแสนสามหมื่นบาทนับสอง
นับสอง
ต่อไหมคะสู้ต่อ bid ราคาได้นะมากกว่านี้ฉันได้ไปต่อวิ่งต่อได้นะสู้ต่อ bid ได้ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นหมายเลขสามศูนย์สามสองซื้อได้ต่อได้สองพันคู่แข่งตามมาติดๆค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดสามสี่ไปต่อ bid ต่อเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับสองซื้อต่อไหมคะซื้อต่อฉันได้นะมากกว่านี้กดเลยค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันหมายเลขหกพันราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับสองไปต่อไหมคะวิ่งต่อได้นะเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันหมายเลขสามศูนย์สามแปดพันล้านค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับสองซื้อไหมคะซื้อไหมคะเจ็ดสี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนสี่หมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นนับสองสองพันไปต่อเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับสองวิ่งมาวิ่งต่อนะราคายังได้สี่พันล้านค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองสู้มาสู้มาเลยค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อราคาได้มากกว่านี้กดได้ค่ะหกพันราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับสองอีกสมัยสองไม้ไม้กดให้หน่อยนะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันแปดพันล้านค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองห้าศูนย์ไม่ละอีกสมัยหนึ่งจะได้กดเข้ามาค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหมายเลขสามศูนย์สามหกสองไปต่อวิ่งต่อราคาได้นะสู้ต่อ bid ได้ค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันบาทสามศูนย์สามหกสองสู้ต่อได้ bid นะห้าศูนย์ราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนห้าหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันไปต่อเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับสองสู้ไหมคะสู้ต่อ bid ได้นะเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันหมายเลขสี่พันล้านค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองหกพันไปต่อเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับสองวิ่งหน้าวิ่งต่อนะอย่างซื้อได้ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันแปดพันล้านค่ะหกศูนย์ไปต่อเจ็ดแสนหกหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นนับสองสู้ได้สู้ต่อนะอย่างซื้อได้ค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นหมายเลขสามศูนย์เจ็ดสองพันไปต่อเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสู้ต่อ bid ราคาได้มากกว่านี้กดได้ค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันนับสองซื้อไหมคะซื้อไหมคะสู้ต่อ bid มาเลยค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันหมายเลขสามศูนย์สามสองวิ่งได้วิ่งต่อนะซื้อได้ bid มาค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันบาทแปดพันล้านค่ะอีกไม้หนึ่งคุณลูกค้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ขอบคุณมาค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับสองสู้ต่อสู้เลยนะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหมายเลขสองพันไปต่อเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองสู้ไหมคะสู้ไหมคะสู้ต่อ bid ได้ค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันหมายเลขสามศูนย์สามสองสู้ต่อได้ bid นะอย่างซื้อได้ bid ต่อได้ค่ะเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองไปต่อไหมคะไปต่อได้ bid นะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์หกพันราคาเปลี่ยนอีกสองไม้ไปเลยปะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสู้ไหมคะสู้ต่อให้หน่อยนะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามสองแปดพันล้านค่ะ มาขออีกไม้หนึ่งว่าลูกค้าแปดศูนย์ไหมคะจะได้กดให้หน่อยค่ะจะแสนเจ็ดหมื่นบาทพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
จะแสนเจ็ดหมื่นบาทพันนับสองอีกสมัยแปดศูนย์ขับคุณค่ะจะแสนแปดหมื่นนับหนึ่งจะแสนแปดหมื่นนับสองสุนายสุมาตามราคาได้ค่ะจะแสนแปดหมื่นหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อราคาได้นะจะแสนแปดหมื่นบาทสามศูนย์สามสองพันยังไม่ยอมบิดเข้ามาจะแสนแปดหมื่นสี่พันจะแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งจะแสนแปดหมื่นสี่พันนับสองสุนายสุต่อนะอย่างสุดได้ค่ะจะแสนแปดหมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์หนึ่งศูนย์หกพันราคาเปลี่ยนจะแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งจะแสนแปดหมื่นหกพันนับสองสู้ไหมคะสู้ต่อบิดได้ค่ะจะแสนแปดหมื่นหกพันหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อราคาได้นะสู้ต่อบิดเข้ามาค่ะจะแสนแปดหมื่นหกพันบาทสามศูนย์สามหกสองค่ะ นับแปดพันแล้วค่ะอีกไม้หนึ่งไหมล่ะจะแสนแปดหมื่นบาทพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
จะแสนแปดหมื่นบาทพันนับสองมาอีกสมัยหนึ่งท่านใดให้ได้เรียนเชิญค่ะเก้าศูนย์ขับคุณค่ะจะแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งจะแสนเก้าหมื่นนับสองสู้ได้สู้ต่อนะสู้ได้วิ่งมาค่ะจะแสนเก้าหมื่นหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อราคาได้นะจะแสนเก้าหมื่นมาออนไลน์สู้ต่อรีบบิดเลยค่ะ นับ สองพันค่ะเปลี่ยนจะแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งจะแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองวิ่งไม้วิ่งไม้วิ่งต่อได้นะจะแสนเก้าหมื่นสองพันหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสี่พันราคาเปลี่ยนจะแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันไปต่อเอาอย่างนี้ไหมคุณลูกค้าแปดแสนไหมอีกสักสองไม้ถ้าได้กดค่ะ
กดเลยค่ะ
จะแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
จะแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองซื้อไม้แปดพันแล้วมา
อีกสักไม้หนึ่ง
ทวนไปเลยค่ะคุณลูกค้าอีกไม้หนึ่งทวนทวนเลยจะแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
จะแสนเก้าหมื่นแปดพันนับสองแปดแสนบาทขอบคุณค่ะแปดแสนบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนบาทนับสองสู้ไหมคะอย่างสุดได้สองพันไปต่อแปดแสนสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสองพันนับสองสู้อีกไหมสู้ต่อรีบบิดนะแปดแสนสองพันหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อได้นะสู้ต่อรีบบิดค่ะสี่พันแปดแสนสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสี่พันนับสองให้มากกว่านี้เหรียญเชิญได้แปดแสนสี่พันหกพันค่ะเปลี่ยนแปดแสนหกพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนหกพันนับสองมีมากกว่านี้ไหมคะสู้ตามราคาได้ค่ะแปดพันละค่ะแปดแสนแปดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนแปดพันนับสองทวนไปเลยค่ะลูกค้าอีกสมัยหนึ่งแปดแสนแปดพันหนึ่งศูนย์แปดแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนหนึ่งหมื่นนับสองสู้มาสู้มาสู้มาค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นหมายเลขสามศูนย์สามสองไปต่อวิ่งต่อราคาสองพันยังไม่ยอมค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสู้มาค่ะคุณลูกค้าลุ้นอยู่นะแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสู้อีกไหมสู้นายกดนะหกพันราคาเปลี่ยนแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสู้เข้ามาค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันหมายเลขแปดพันแล้วค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองสู้เข้ามาเลยคุณลูกค้าขายอย่างสุดาค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหมายเลขสามศูนย์สามสองสู้ไหมไม่มีเคาะนะแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทสามสองศูนย์นะคะเปลี่ยนแปดแสนสองหมื่นนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสองหมื่นนับสองสู้เข้ามาสู้เข้ามาค่ะแปดแสนสองหมื่นหมายเลขสองพันไปต่อแปดแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสองหมื่นสองพันนับสองมีอีกไหมคะมีอีกรีบกดนะสองสี่นะคะเปลี่ยนแปดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนสองหมื่นสี่พันนับสองให้มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้ชนะค่ะแปดแสนสองหมื่นสี่พันหกพันนะคะเปลี่ยนแปดแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดแสนสองหมื่นหกพันนับสองสู้ได้สู้ต่อนะแปดแสนสองหมื่นหกพันหมายเลขสามแปดพันนะคะเปลี่ยน แปดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แปดแสนสามหมื่นแปดพันนับสอง
นับสอง
อีกสมัยไหมถ้าได้กดเข้ามาค่ะสามศูนย์ไปต่อแปดแสนสามหมื่นนับหนึ่งแปดแสนสามหมื่นนับสองสู้ได้สู้ต่อนะวิ่งได้อยู่นะแปดแสนสามหมื่นหมายเลขสองพันนะคะเปลี่ยนแปดแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับสอง เอาเล ย นับหนึ่ง
แปดแสนสามหมื่นสองพันนับสองสู้ไหมคะสี่พันไปต่อแปดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
แปดแสนสามหมื่นสี่พันนับสองมากกว่านี้กดให้ทันนะแปดแสนสามหมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์สามสองวิ่งได้วิ่งต่อหกพันนะคะเปลี่ยนแปดแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่ง
นับสอง เอาเล ย นับหนึ่ง
แปดแสนสามหมื่นหกพันนับสองยังไม่ยอมก็บิดเข้ามาแปดพันแล้วค่ะแปดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งแปดแสนสามหมื่นแปดพันนับสอง
นับสอง เอาเล ย นับหนึ่ง นับสอง
มาทวนไปเลยค่ะอีกสมัยหนึ่งจะได้กดค่ะแปดแสนสามหมื่นแปดพันหมายเลขสามศูนย์สามสองวิ่งได้วิ่งต่อนะแปดแสนสามหมื่นแปดพันออนไลน์ต่อรีบิดได้แปดแสนสามหมื่นแปดพันบาท นับ สับขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาแปดแสนสามหมื่นแปดพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามหกสองนะคะสามศูนย์สามหกสองประมูลจบแปดแสนสามหมื่นแปดพันบาทขอบคุณค่ะ